สวัสดีครับผมชื่อนาย
เมธเจงแก้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการ install โปรแกรม Sony Vegas นะครับ โปรแกรม Sony Vegas ใช้สำหรับตัดต่อภาพยนตร์ หรือทำปาดคาราโอเกะก็ได้นะครับทำ MV เพลงปาดคาราโอเกะก็ได้ครับ ถ้าเรามีแผ่นแล้วก็ใส่แผ่นเข้าไปนะครับ แต่ของผมผมได้เซฟไว้ในเครื่องแล้วครับ เข้าไป My Com ครับ ผมเซฟไว้ที่ My Com ช้าครับ ต้องรอนะครับได้ดีครับ ผมเซฟไว้ที่ได้ดี ถ้าของพวกคุณก็ถ้าใส่แผ่น CD ก็เข้าไปที่แผ่น CD มันก็จะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ Sony Vegas 7.0 นี่ครับ ถ้าใส่แผ่น CD เข้าไป มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Vegas 7.0 นะครับ คลิก ดับเบิลคลิก 2 ครั้ง มันช้าครับ ต้องรอมันหน่อยนะครับ เพราะเครื่องผมมันสเปคต่ำ
เราก็เลือก ที่เราจะเซฟไว้นะครับ เราได้ C นี่ครับ ถ้าเราต้องการไว้ที่ได C แล้วก็ next ต่อไปครับ นี่ก็จะเริ่ม install แล้วครับ เซฟข้อมูลไว้ที่ได C นะครับ
นี่นะครับ มันก็จะให้เรา install โปรแกรมนะครับ เราคลิกที่ install นี่ก็จะส่งข้อมูลเข้าได C ครับ มันก็จะเริ่มโหลดแล้วครับ Windows install
นี่นะครับ มันก็ขึ้นมาแล้วเราก็โอเคครับ มันก็ Windows install อีกแล้วครับ นี่ครับ มันก็ขึ้นมา Sony Welcome to the Sony Vegas 7.0 แล้วก็กด next ไปนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาให้เรายอมรับข้อมูลของมัน แล้วก็ คลิกที่นี่เพื่อยอมรับครับ แล้วก็ next ต่อไป เราก็เซฟไว้ที่ Drive C นะครับ ก็ next ถ้าเราต้องการ เอามาไว้ที่หน้าจอเดสก์ท็อปเราก็ คลิกที่นี่ แล้วก็ install นี่ครับก็จะเริ่มโหลดอีกแล้วครับ นี่เราก็ fade in ออกเลยนะครับ นี่นะครับ โปรแกรม Sony Vegas 7.0 แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ นี่มันก็ให้ เราใส่ serial number นะครับ แล้วก็ มันก็อยู่ด้วยกันนี่ครับ แคก นี่เราก็มาเรียกตรงนี้เป็น Sony Vegas 7.0 นี่ครับ ก็ นี่นะครับ Copy แล้วก็มาใส่ที่นี่ Paste Next นี่ครับ มันก็จะเปิดโปรแกรม Sony Vegas นี่ก็เป็นการ ลงโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่แหละครับเป็นหน้าตาของโปรแกรม Sony Vegas นะครับ ผมก็ขอจบการ สอนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ